ครับก็คลิปนี้อยู่ในส่วนหนึ่งของรายการ The Crazy Studio ครับใน in Thailand นะครับ นี่เป็นตัวอย่างไป sub ก่อนเลยครับที่ The Crazy Studio in Thailand ครับ เอ้ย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 
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ
Crazy Game เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รายการ The Crazy Studio วันนี้อยู่กับช่วง
เอ้ย Crazy Game
Crazy Game นะครับ
เย้ เฮ้ย นี่ติดแล้วเห็นปะ
เกมวันนี้ไว้ทำอะไรครับ
ก็วันนี้จะมาเล่นเกมกันนะครับก็
เกมอะไรครับ
Crazy Fight โอเค
Crazy Fight
Crazy Fight กูจะเรียก Crazy Fight
Fight ไฟก็ได้
โอเคเลือกตัวนะ กูเลือกตัวนี้
เลือกกันเลือกตัว
กูเลือกตัวนี้ เฮ้ยมาแล้วจิยังไม่เริ่มอย่านะครับ
ไม่เริ่มเหรอ
ก็
เริ่มยัง
เดี๋ยวขยับมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เห็น มาผมเริ่มนะ
เริ่มอะไรเริ่มยัง
หลอดเลือดมาหลอดเลือดมา
เฮ้ย
มาแล้ว โอเคก็
ช่วย ชื่อ
ไม่ กูยังไม่กระโดดกูยัง
เอ้ย แย่ลูกไป
ไม่ดูพวกใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ย ตายยัง
ตายแล้วโอ๊ย
โอเคมันตายแล้ว
loser เอาใหม่
เอารอบสองเหรอ
รอบสองมันต้องชนะสองรอบเลย ถ้าเขาชนะกันรอบนี้ก็ดิว เฮ้ย เอาไว้ ไป ไม่อยากกลัวเลย มาแล้วแน่จริงก็มาไฟ
โอ้
หลอดเลือด regenerate ใหม่ ปืนโป้ง โอ้ย
ไฟอนุ
ไฟหรือว่า โอ้ย โอ้ย
ไฟ
โอ้ยโอ้ย ยังแม่
ไฟ
กูยังไม่ว่า
ปับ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 
ควายลูก ควายปืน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  โอ้ยควาย โอ้ยยังไม่ตายโอ้ย
ตายยัง
กูก็ไม่ตายเฮ้ยหลอดเลือดกูยังอยู่
เฮ้ยตายได้ยัง
แกเดี๋ยวครับโอเคแค่นี้ว่า ไม่กด